Harley Davidson LowRider M8 Club Style นะครับ รถคันนี้ปี 2018 กับเลขไมล์ 15,200 ไมล์เท่านั้น ของแต่งจุใจเช่นเคย มาดูกัน โม่งหน้า Memphis นะครับแฮนด์บาร์ 10 นิ้วนะครับปลอกแฮนด์ซ้ายขวาของแต่งทราชิน มีให้นี่ ครบครบกรองอากาศนะครับ เป็นของ a i r l e n e นะครับ แล้วก็พักเท้าซ้ายขวาลานสต็อก ท่อ TBR นะครับ แล้วก็กระเป๋าทรงโล ST จัดมาให้เบาะ Super Shark นะครับ แล้วก็มีพนักพิงหลังมาให้ด้วยนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆ ใช้งานได้เลยนะครับนี่ใครหาอยู่เครื่อง M8 ต้องโดนนะครับนี่เลขไมล์ 15,200 ไมล์นะครับ ฟังเสียงกันเลย โอ้โห 3,000 รอบ รู้เรื่อง และเจ้าคันนี้นะครับ 679,000 บาทเท่านั้น ใครหา Lowrider M8 Club Style อยู่จัดไปได้เลยนะครับ 095-559-6969 679,000 บาท จัดไป สวัสดีครับ